สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจากกับพอกับแอดมินในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนาะจากเขาไกลเข้ามาแล้วเนาะจากกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันในเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้นอกจากก็จะเป็นแนวทางของผีน้อยมอบโชคนอกจากต่อโดยแนวทางของจุ๋มจัดให้ตกท้ายด้วยแนวทางของหมาน้อยคอยรักเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังนอกจากแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนอกจากด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนอกจากพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนอกจากส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีน้อยมอบโชคกันต่อเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ไปที่จุดสองโตเนาะจ้ะนั่นก็คือ สี่เจ็ด สี่หก สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าและหกเก้าจ้ะต่อด้วยชุดสามโตให้ไปที่ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้า สี่หกเก้าและ เจ็ดหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของผีน้อยมอบโชคเนาะจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้านั่นก็คือแนวทางของจุ๋มจัดให้เนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งก็ให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดเนาะจ้าส่วนออมสินเด่นห้ากับหกชุดสองโตก็ได้แก่สองสี่ สองหก สองเจ็ด เก้าสอง หนึ่งหก หกศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด และสี่เจ็ดจ้ะต่อด้วยจุดสามโตให้ไปที่ สี่ห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด ห้าเก้าสอง สองสี่ห้า และ เจ็ดสองหกนะพี่น้องเด้อแนวทางของจุ๋มจัดให้นะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันเนาะจ๊ะเคยให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ๊ะ แคปไปเบิ่งจนได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ๊ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ๊ะนั่นก็คือ แปดสามสามแปดเนาะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุดบนเนาะจ้ะสามโตให้ไปที่เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองห้า เจ็ดสามสี่และเจ็ดสามห้าจ้ะต่อด้วยชุดสรุปบนเน้นให้ไปที่สามสี่ สามห้าตัวรองก็คือสองสี่กับสองห้าเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสรุปล่างเนาะจ้ะสรุปล่างเน้นให้ไปที่หกแปดหกเก้าตัวรองก็คือเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าจ้ะ เน้นเม็ดเดียวล่างแขนแขนเลยนั่นก็คือหกเก้านะพี่น้องเด้อหกเก้าเก้าหกนะจ้ะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อจ้ะสำหรับแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของผีน้อยมอบโชคเนาะจ้ะแนวทางของจุ๋มจัดให้แนวทางของหมาน้อยคอยรักแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า